ราเมง ราเมง <laughs> เอาละเอาละ อ่า มาดูส่วนประกอบกันดีกว่า นี่คือ อ่า มีเล้ง รากผักชี อ่า พริกไทยเม็ด กระเทียม แล้วก็พริกไทยป่น อ่า อันนี้เราจะไปทำน้ำซุป ก่อนอื่นที่เราจะเอาเล้งไปต้ม เราต้องล้างสักหน่อยด้วยน้ำร้อน เพื่อล้างคาว และล้างเลือด และล้างสิ่งสกปรกต่างๆ ของเล้งออกไป ไม่งั้นมันจะคาว <laughs> ล้างก่อน สัก สองถึงสาม น้ำ เอาละเอาละหลังจากลวกเสร็จแล้ว เราก็ใส่ลงไปในหม้อซะ ใส่ลงไปในหม้อ ใส่ลงไป ใส่ลงไป นี่แน่น้ำก็แค่พอท่วมก็พอ อืม เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียม รากผักชี อ่า ปิดฝา หม้อข้าวสุดที่รักของเรา ซุปปรุง เดี๋ยวอีกสิบนาที มาช้อนฟองออก <laughs> เอาละได้สิบนาทีละ ดูสิ โอ้โห ฟองฟัดเลย ค่อยๆช้อนฟองออก อืม ช้อนฟองออก ค่อยๆ เอาน้ำซุปเราจะได้ใส่ โอ้ย โอ้กระเทียม เดี๋ยว ติดกระเทียมขึ้นมา อืมอ่า เอาละ ต่อไปใส่พริกไทยเม็ดลงไป แล้วก็พริกไทยป่นใส่ไปประมาณฝากว่าๆหน่อย คนให้เข้ากันนิดนึง อย่าคนมาก <laughs> เอาละ เอาละ ขี้เส้นออกมาแล้ว เตรียมที่จะลวก ตอนนี้น้ำเราพร้อมแล้ว ชึบ อ่า ไป เดี๋ยวเปิดฝาหน่อย อุ้ย ลง คน เอาละ รอเขาเดือด อึ๊บ ให้เส้นมันเด้งขึ้นมาเลย แล้วเอาแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว เลย ได้ที่อย่างนี้อ่ะ เดี๋ยว อีกสักทีมันยังไม่พอ เอาละเดือดครั้งที่สองได้ที่แล้ว มา ขึ้น สะเด็ดน้ำหน่อยสะเด็ดน้ำหน่อยสะเด็ดน้ำหน่อยโอ้ ป๊าบขึ้นมา ขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุก อันนี้เป็นน้ำมันกระเทียมเจียวนะ คนเส้นจะได้ไม่ติดกัน อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะถ้าใครชอบอ่าเป็นโชยุก็ใส่โชยุก็ได้ อ่าแต่ตอนนี้ พี่ชอบเป็นน้ำปลา คลาสสิกดี อ่าอยากได้ความเค็มจากน้ำปลาอ่าในชามนี้มันมีต้นหอมกับน้ำตาลอยู่แล้ว น้ำตาลใส่เพื่อ อ่าตัดเค็มนิดนึง อ่าเอาละ และเติมน้ำซุปเข้าไป อืม อ๋อ ราดลงไป โอ้ เป็นไงน้ำไม่พอ ขออีกหน่อย เอ๊ะ นี่นะ ฮ่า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  ราเมง ขอชิมน้ำหน่อยอืมดูสิ อืม กลิ่นเส้นมันหอมขึ้นมา อืม โอ้ย ออกเค็มนิดๆมีความนัวหน่อยๆโอ้ยจะตักไงดีเนี่ย <laughs> มา อืมอืม อืม เส้นมีความ เหนียว หนึบหนึบหน่อย เส้นราเมง มีความเฉพาะตัวนะ อืม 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 อืมอืม ซดน้ำหน่อย อืม โอ้ย โอ้กระเด็น <laughs> เอ้ย อืม อืมอืมอืม เหนียวเหนียวหนึบหนึบ แหม่หกอีกอ่ะ ขออภัย อืม ต้องซดละไม่ไหว อืม เนี่ยนะที่เขาบอกว่าเส้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ร้อนลูกปาก กะยกซดทีเดียวไม่ได้ มันร้อน ใจร้อนนะเรา อืม อืม น้ำซุปก็เบาๆเค็มๆนะสบายๆเค็มนำ อืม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  สด อืมเหลืออีกหน่อย ไว้ทำไม มาจ้ามาจ้า อร่อย